เฮ้ย เราเห็น มะเดื่อฝรั่งสายพันธุ์อิรักกี้ ของน้องเอช่อง9 ทีละ9เกษตรอินทรีย์สุกแล้ว ขอชิมหน่อยนะจ๊ะ แล้วถ่ายคลิปสั้นไปด้วยคลิปสลับคลิปยาวไปด้วยอุ้ยตายแล้ว ขอถ่ายหน่อยนะขอถ่ายหน่อยนะ อุ้ยตายแล้วอุ้ยสวยงามน่ากิน เอา เดี๋ยวกัน ตาม ทำไมมัน เดี๋ยวก่อนจะถ่ายขึ้นปกคลิปไง โทรศัพท์เป็นอะไรเนี่ย ก่อนที่เราจะเด็ด โอเคได้ละ ชิมแล้วนะชิมนะ เนี่ยต้องห่อเนี่ยถึงจะได้กิน ลูกนี้ลูกใหญ่ ลูกอื่นๆยัง เดี๋ยวชิมกันนะ อุ้ย กินกัน บีกันเฮ้ย หวาน นี่ โอ้ ชิมกัน หนูหวาน เอาลิ้นแตะๆ <laughs> อุ้ยกินเลยดีกว่า หวานยอย ยอยหวานชื่นใจ สายพันธุ์อิรักกี้ ยอยเขากินกันอย่างนี้ป่ะ <laughs> หรือเขากินกันทั้งลูก หรือกินกันทั้งเปลือกหรือยังไง เอาใหม่นะ กินกันทั้งเปลือกใช่ป่ะ <laughs> อุ้ยยอย หวานชื่นใจ ดูสิ จะได้กินป่ะ ที่ห่อไว้เนี่ยเฮ้ยมันต้องห่อเห็นไหม มันต้องห่อไว้ไม่งั้นไม่ได้กิน ลูกโตด้วยนี่อันนี้โตมาหน่อย อุ้ยดีใจดีใจ เดี๋ยวเราก็จะอัดคลิปสั้นไปด้วยนะ เดี๋ยวจะตอนกิ่งนะเดี๋ยวจะลองตอนกิ่ง ลูกนี้เป็นไงจ๊ะดูเหลืองๆไม่ค่อยสบาย ลูกนี้ อยู่ในนี้เอานี่ห่อด้วยพลาสติก กินได้ยัง กินได้แล้วลูกนี้ น่าจะกินได้แล้วล่ะ กินเลยนะ นี่ไฟเบอร์เยอะ อ๋อสรุปแล้วต้องกินทั้งลูกแล้วแหละ กินทั้งเปลือก อร่อยมาก แซ่บ เรากินสายพันธุ์ญี่ปุ่นมันเป็นรูปเป็นไงเนี่ย ยังไม่ติดลูกเลย เราอยากจะตอนกิ่งมากเลยเนี่ย เอากิ่งไปทำอะไรดี ปักชำดีไหม เดี๋ยวก่อน เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้มากินนะจ๊ะเธอ <coughs> เดี๋ยวถ่ายคลิปสั้นก่อน เดี๋ยวถ่ายคลิปสั้น ถ่ายคลิปสั้นเก็บไว้ด้วยจ้ะทุกๆคน ไปละ พามากิน มะเดื่อสายพันธุ์ อิรักกี้ของน้องเอช่อง9ทีละ9เกษตรอินทรีย์ ใครสนใจติดต่อซื้อมะเดื่อ ไปที่ช่องเกษตร นอกโรงเรียนก็ได้ <laughs> 9ทีละ9เกษตรอินทรีย์ได้แต่ของน้องหนวดก็ขายอยู่ สาวน้อยก็ขายด้วย นะจ๊ะ น้อยทำสวนน่ะ ขายมะเดื่อฝรั่งด้วย ขายหม่อนด้วย 3ช่องนี้ไปติดต่อหาซื้อได้ไปอุดหนุนหน่อย อุดหนุนหน่อย อุดหนุนกันหน่อยอุ้ยสวยงาม แม่เอ๋ยงามจริง งามเนื้อสิ่ง เปรียบเลย เกินหาคำใดเอ่ยมาเฉลยคำอ้าง ไปละ พามาดูมะเดื่อฝรั่ง เฮ้ยสวยงาม ถ่ายกัน ตึ้ง ถ่ายขึ้นปกคลิป เดี๋ยวกัน อันนี้ออกก่อน อ่ะ อันนี้ออกก่อนนะจ๊ะเอ้ย ขอถ่ายหน่อย อู้สวยงาม ไปละ แค่นี้นะ เอ้ย ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้าไปที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ทุกช่องให้ความรู้นะจ๊ะ แค่นี้นะ